นะกงอาจารย์ได้ ว้าวว้าวกง อากง กงอาจารย์นะครับได้แหวกว่าย บนกระเบื้อง ขวดแตกเหมือนเราซักผ้าเลยอ่ะ ไอ้ย ว้าว ว้าว โอ้อากง
เอาใครที่เหลือมา
อ่ะมาเลย ทำมาเลยครับดูอากงนะครับหันไปมองอากงก่อนเอาเลยลูกเอามาใครที่มีวัตถุมงคลถ้าไม่อายเด็กคนนี้ มา มาเลยหนูเดินกระทืบเลยลูก กระทืบเลยตึ๊บตึ๊บเห็นเสียงเลยตึ๊บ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 เอ้ย ขยี้ขยี้ขยี้ ว้าวว้าวว้าวโชว์ฝ่าเท้าหน่อยสิลูก ไหนยกฝ่าเท้าโชว์หน่อย
ยกเข่าขึ้น
เอาคนต่อไปใครจะมาก็มาเลย
เยี่ย มาเดินเลยนะครับตอนนี้
9 คน
มา
ผู้หญิงผู้ชายได้9 คน
เลย9 คนผู้หญิงผู้ชายถอดรองเท้าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นญาติดารากำลัง
เจ็บไหมครับหนู
ลงทรมานของดาราอยู่
เจ็บไหมครับ
นะ เข้ามาเลยครับมาต่อแถว
ไม่เจ็บแล้วฮะ
มาที่ฐาน
佢話唔痛喎。
ถือตะกรุดโอเค มาโชว์อนุภาพกันใครมีใบมาโอ้ยชาวเวียดนามด้วย โอ้สาวเวียดนาม
熱冧人，
มีเวียดนามนะ
熱冧人，熱冧女子。
มาสุภาพสตรีมาเยอะหน่อย นะน้องเขาทำร่องแล้ว ไหนตัวเล็กโอ้ย อากาศคุณพ่อด้วยลูกอากง นะ อะไร ครับ ยกเท้ากระทืบเลยขยมขยมขยมนี่ ว้าวโชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้โห นี่แหละครับด้วยความศรัทธาใจเย็นเย็นมาไกลต้องเยอะหน่อย นี่ เด็กๆคนนี้น้ำหนักไม่ใช่น้อย อ้าวว้าว สนใจจะอีกรอบใช่ไหมเนี่ยเดินมาเนี่ย เดี๋ยว
ครับ
โดนเลยโดนเลยสองเท้า นี่ ซักผ้าเท่าไหร่เป็นไง รู้ไหมซักผ้าทำไง ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ว้าว นี่มาจากขอนแก่น อุดรนะผิดไปนิดเดียวจังหวัดใกล้ๆกัน บินมาโดยตรงนะ ครบยังครับ ดูขอเขา เอาเต็มที่เลยนี่น้ำหนัก ซักผ้าหน่อยดิ
มาอีกรอบนึง
มาอีกรอบนึง วนซักผ้าให้ดูหน่อยดิเหมือนอากงอ่ะ นะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แค่กระเด็นอย่างนี้นะ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับขอเสียงปรบมือให้สำหรับผู้ที่มีความกล้าหาญมีความศรัทธา ทุกอย่างเกิดจากความศรัทธานะครับเชื่อมั่น นะ
พี่ใหญ่ครับ น้องก็มีประสบการณ์อื่นด้วยอ่ะ
ไหนคืออะไรครับ
ให้เขาเล่าหน่อย
ที่มาฝังกับหลวงพ่อครับได้วันเดียวครับกลับไปสังกะสีบินใส่ครับ แตะขานะครับไม่ล้มบินครับได้ถ่ายภาพสังกะสีนะครับเล่นไปเลยครับ
สังกะสีอ่ะหลังคานะ หนึ่งวันฝังเหล็กไหลกลับไป แล้ว